สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่วงถามตอบกับอาจารย์วิรุฒ ความรู้องค์กรหรือ Organization Knowledge นะครับ ก็คือความรู้เฉพาะขององค์กรที่ได้มาจากประสบการณ์นะครับการปฏิบัติงาน การทดลองนะครับ การลองผิดลองถูกขององค์กรเองนะครับ จนได้เป็นความรู้นั้นขึ้นมานะครับ ซึ่งความรู้องค์กรนี้นะครับ อาจจะศึกษาจากทั้งภายในนะครับ จากแหล่งภายนอก เช่นการฝึกอบรม การเข้าร่วมสัมมนา และการศึกษาดูงานต่างๆนะครับ เป็นความรู้ที่องค์กรจะนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ รวมถึงการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพครับ ตามข้อกำหนด ไอ เอส โอ นะครับ ข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหก นะครับ ของระบบการจัดการมาตรฐานการจัดการด้านคุณภาพนะครับ ระบุว่าองค์กรจะต้องมีการชี้บ่งความรู้ขององค์กรนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นขั้นตอนการทำงาน เทคนิคในการผลิตนะครับ และส่วนควบคุมคุณภาพที่สำคัญนะครับ หลังจากที่องค์กรได้กำหนดแล้วนะครับ องค์กรจะต้องถ่ายทอดนะครับ ความรู้ขององค์กรนั้นนะครับ ในรูปแบบของการทำเป็นเอกสาร ทำในขั้นตอนต่างๆ เพื่อถ่ายทอดความรู้องค์กรนั้นให้ดำรงรักษาไว้นะครับ แล้วอยู่ในองค์กรเพื่อนำไปพัฒนาการทำงานนะครับ ต่อไปครับ ครับ ความรู้องค์กรนะครับ ตาม Appendix ข้อ เอ เจ็ด นะครับ ของมาตรฐานการจัดการด้านคุณภาพนะครับ กำหนดว่าในเรื่องของการความรู้องค์กรนี้นะครับ จะสามารถทำให้องค์กรเนี่ย ดำรงไว้ซึ่งการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในกรณีที่องค์กรจะต้องสูญเสียหรือขาดบุคลากรที่มีความรู้นะครับ หรือมีประสบการณ์ไปนะครับ หรือความรู้องค์กรได้มีการหายไปนะครับ องค์กรก็ยังคงสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งนะครับ ความรู้องค์กรนี้ยังกระตุ้นให้องค์กรเนี่ยไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วนำไปสู่การพัฒนาการทำงานนะครับ ตามมาตรฐานได้ด้วยครับ สำหรับผู้ที่สนใจหรือมีคำถามเกี่ยวกับระบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ ต่างๆ หรือสนใจคอร์สอบรม สามารถติดต่อทีมงานบริษัท SOCOTEC ได้นะครับ ทางทีมงานยินดีให้คำแนะนำอย่างเต็มที่ และฝากติดตามข้อมูลความรู้ต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage SOCOTEC Certification Thailand แล้วพบผมได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ